ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่เหมือนเดิมต้นซาร์เองนะครับแล้วกลับในเกม Call of Duty Mobile เองนะครับผมเออ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเทคนิคการแต่งปืน คิว คิว ไนน์ เอ นะครับผมเป็นปืนที่เป็นปืน เอส เอ็ม จี ที่บอกเลยว่ามือใหม่เล่นได้ง่ายมากนะผมแบบปืนมันค่อนข้างนิ่งอะทุกคนแล้วเป็นปืนที่ลั่นไวด้วยนะครับผมเออเพราะเมื่อวานเนี่ยมันมีตู้ของปืน คิว คิว ไนน์ มาแล้วผมคิดว่าปืนกระบอกนี้อาจจะถูก buff มาหรือว่าปืนมันอาจจะเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับผมเออก็ก่อนที่จะไปนะผมก็ได้มีกล่องมาใหม่นะครับเป็นกล่องเก่าแล้วทุกคนเออกล่องเก่ากลับมาขายนะผมเนี่ยเป็นกล่องตัวนี้เลยนะครับผมเนี่ยเป็นกล่องที่ออกเป็นแนวอืมเนี่ยทุกคนเห็นปะ มันจะมีแบบพวกอ๋อ ผมต้องเรียกว่าแนวอะไรดีวะทุกคนดูดิมันค่อนข้างน่ากลัวใช้ได้อยู่แล้วเนี่ยโหที่ปืนแล้วเนี่ยก็ในกล่องนะผมก็จะมีของโม่อยู่สามชิ้นนะผมชิ้นแรกน่าจะเป็นตัวของไทยยี่ห้า skin เนี่ยนะผมเออ skin มันจะออกแบบ ดู ให้ให้ภาพมันบรรยายนะผมเออโคตรมันก็ทั้งน่ากลัวทั้งเท่นะทุกคนอันนี้เป็นตัวของ skin เอ็ม โฟร์ นะผมผมชอบ เอ็ม โฟร์ มากเลยทุกคนดิ skin โคตรหล่อเท่อะเออแล้วก็จะมี calling card นะผมนี่ calling card โคตรเฟี้ยวเป็นแบบหัวกะโหลกแล้วก็จะมีแบบอ่าไฟอ่ะทุกคนเออคือแบบเฟี้ยวจัดอ่ะทุกคนเออแล้วก็จะมีของฟ้าอีกมากมายภายในกล่องนะครับผมนี่ใครอยากได้ตัวไทยยี่ห้านะผมหรือ เอ็ม โฟร์ นะมาจัดกันได้นะครับผมสิบกล่องเพียงสามร้อยหกสิบ ซี พี เท่านั้นนะครับผมเออสามารถมาจัดกันได้นะครับแล้วก็ใครที่อยากเติม ซี พี แบบคุ้มๆนะครับผมปลอดภัยนะทุกคนสามารถไปเติมมันได้ที่เว็บเติมเกม ดอท คอม ของ Garena นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าโบนัสจุๆเลยนะทุกคนแล้วก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเองนะครับผมสามารถไปเติมกันได้นะครับที่เว็บเติมเกม ดอท คอม ของ Garena นั่นเองนะครับผมเออ ก็ก่อนที่จะไปดูเทคนิคการแต่งปืนนะครับผมผมขอคนหนึ่งไลค์ก่อนนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วก็ไปกัน
คุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่น ต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by ต้นซ่าซีเฮดนะครับผม รับทั้งปั๊มเวลปืน ปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจต้นซ่าซีเฮดได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม
มาทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะครับผม skin ที่ผมใช้เป็น skin ตัวปืน Legendary เองนะครับผม skin นี้เลยนะครับโคตรเท่ โป้งเท่จัดอะทุกคนเออมาดูของแต่งปืนเลยนะครับผมอันแรกนะครับผมใช้เป็นตัว Monotech Suppressor นะผมเพื่อเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มระยะ damage นะครับ อย่างต่อไปนะผมคือตัว อาร์ ที ซี Recon Take Round นั่นเองนะผมจะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแล้วก็เพิ่ม damage นะครับผมลดแรงดีดแนวนอนนะครับ อย่างต่อไปนะผมคือตัวไม่ติดพานท้ายนั่นเองนะครับผมจะทำให้เราเนี่ยซูมไวขึ้นเคลื่อนที่ไวขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่ขนาดเร่งเนี่ยไวขึ้นนะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะคือตัว โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นั่นเองนะครับผมจะทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะผมอย่างสุดท้ายคือตัว สี่สิบห้า ลาว Extended Mag นั่นเองนะผมจะเพิ่มกระสุนให้เราสิบห้านัดเองนะครับผมเออ ก็คือปืนกระบอกเนี้ยทุกคนเห็นปะคือแบบระยะยิงก็ดีความคล่องตัวก็ดีอ่ะทุกคนเออแล้วควบคุมเนี่ยก็ดีด้วยนะครับผมเออก็ปืนกระบอกนี้เดี๋ยวมันจะดีหรือเปล่านะทุกคนในซีซั่นนี้นะทุกคนก็เดี๋ยวไปดู gameplay กันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวโชว์ว่า เทจัดเออ ก็เดี๋ยวไปดู gameplay ผมกันเลยนะทุกคนก็ไปกัน มาทุกคนแล้วในเกมแล้วนะผมผมได้เป็นด่านตัวเลนเอนะครับผมจังหวะนี้วิ่งไปก่อนเลยโหมาบอกเลยว่าต้นซาจะเป็นผู้บุกเบิกคิวเก้ากลับมาแล้วทุกคนเออมาอยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันเอ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งตายหนึ่งปะโอ้โหเดี๋ยวคาตานะเรียบร้อยตายเลยว่ะทุกคนโอ้โหผมโดนคาตานะตายเลย บ้าบอเกินไปหรือเปล่าจังหวะนี้ไปไปไปทุกคนจังหวะนี้มีตัวหรือเปล่าปึ๊บ โลงเชียร์โอ้โหเดี๋ยวตรงนี้บีมาแน่ปึ๊บนี่ไงโอ้คาตานะด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวตายไปหนึ่งโอ้ยบนห้องเอ้ยตรงนี้นี่ว่าตายไปดิโอ้โหนึกว่าอยู่บนห้องฮัลโหล อยู่อะไรตรงนั้นครับเนี่ยโอ้โหอีกตัวหนึ่งไม่ทันทุกคนเขาโผล่แต่หัวมองไม่เห็นด้วยตอนแรกเลือดผมก็ไม่พอโอ้โหมีอะไรดีบ้างวะเนี่ยเอ้ยบีบีโอ้โหสวยโอ้แฟดแฟดแฟดเกือบไปละเกือบเอ้ยตัวหนึ่งตายไปดีคาตานะในหลายรอบนะเอ้ยอีกตัวหนึ่งไม่ทัน ผมโดนปืนกิโลลูดทุกคนโอ้ยโดนลูดเสเลยไปไป จังหวะนี้อยู่ไหนเอาคอนดักไปอยู่ไหนวะเอ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งเจ็บตายไปดิโหเจ็บแล้วเราต้องซ้ำ อยู่ไหนวะโอเคบีได้ละทุกคนเออมาจังหวะนี้อยู่ไหนปึ๊บเอ้ยตัวหนึ่งตายดิโอ้โหตัวซ้ำสุดว่ะตัวซ้ำมันหนึ่งสุดอ่ะทุกคนเอออยู่ไหนวะ ฮัลโหล อยู่ไหนไม่เนี่ยไม่เจอคนเลยวะทุกคน คนอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเขาเกิดฝั่งไหนวะเนี่ยเดี๋ยวไม่ใช่เขาสับเกิดแล้วนะไม่เอาด่ะ เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยโลกเชียร์ โอ้โหแป๊บแป๊บ เขาน่าจะสับเกิดแล้วแหละนี่ไงตัวนึงวิ่งไปไหนวะเดี๋ยวเอาตรง บี กัน บี นั้นจะมีตัวโอ้โหไม่ทันนี่ไงตายเลยพอเจอก็ตายเลยว่ะ เกินไปอะป้าฮัลโหลเอ้ย เอมีเอมีปึ๊บเอาดิเอาดิตายหนึ่งป้าโอ้โหมันกับแตกเขารู้ได้ไงวะผมจะมาเมื่อกี้ เกินไปหรือเปล่าไม่ได้ไม่ได้เอาเธอไม้ดักก่อนเลยไหนมีตัวเปล่าตรงนี้ไม่มีโล่งเลยโล่งเลยเอ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งวิ่งไปไหนวะ เขาต้องมาทางนี้แน่ผมมาดักละเอ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งไปไหนจะวิ่งไปไหนโอ้โหหายเฉยเลยโอ้โหตรงนี้เพื่อนเอ้ยตัวหนึ่งตายไปดิ วิ่งตามหลังเพื่อนไปเฉยเลยโอ้ตัวหนึ่งตัวนึงโอ้โห นิดเดียวทุกคนคือแบบ คิว คิว เก้า มันเอาจัดอ่ะทุกคนเออเอาดิเอ้าไม่ตายได้ไงวะเฮ้ยปืนพกนั่นเนี่ยเกินไปหรือเปล่าฮัลโหลเหลือจะเชื่อ ยังชอบเลยตายไปหนึ่งโอ้โหเกาะเพชรนี่มันจะเกินไปแล้วนะสองมันต้องยิงสองไม่ถึงจะตายอ่ะโอ้โหตายเลยโดนธนู อะไรครับเนี่ยโดนธนูเวอร์เวอร์เกินไปเปล่าเฮ้ยบีบีบี วิ่งไป บีเลยจังหวะนี้ต้นซ่า วิ่งไปด้วยความรวดเร็วอยู่ไหนคนอยู่ไหนกันโอ้โหโลกเชีย โลกจัดเลยเขาน่าจะไปเกิด A แล้วแหละคณะผมยึด C ก่อนเอ้ย C มาตัวตายไปดิโอ้ยมาผมยึดก่อนเลยยึดก่อนเลยขอแต้มก่อนขอแต้มก่อนโผล่มาได้แล้วโอ้โหสามจุดแบบหล่อเท่ไปทุกคนจังหวะนี้บอกเลยว่าโคตรเอาโอ้โหไปไปโอ้ยเอา B ก่อนโอเคสวย A ไม่นะ A โอ้โหก็จบครึ่งแรกหมดแล้วนะครับผมกับสกอร์เจ็ดสิบห้าต่อสี่สิบห้าทุกคนเออ ได้อยู่ได้อยู่ห่างกันประมาณสามสิบแต้มได้อยู่ทุกคนยังถือว่าห่างพอสมควรอยู่เออบอกเลยข้างหลังสุดกว่าอีกนะทุกคน มาพร้อมพร้อมจัดไปวิ่งไปลอยจังหวะนี้ปุ๊บ มีตัวไหมเดี๋ยวปาคอนดักไปในห้องครัวก่อนน่าจะมีบ้างแหละมีบ้างแหละโอ้โหโล่งเลยโล่งแบบไม่มีใครมาเลยอะทุกคนฮัลโหลเอ้ยยิงหมาก่อนเอ้ยคนก็ตามมาไม่ทันทุกคนโอ้โห ทำไมแบบหมาพอมัน มาพร้อมกันวะโอ้โหถ้ามาไม่พร้อมกันก็ไม่กี่โอกาสได้คิวอะเอาดิเอ้ยคาตานะคาตานะตายไปดิโอ้โหเกือบไป เกือบไปโอ้โหตอนแรกผมนึกว่าจะตายแล้วมันไม่ตายก่อนวะ โอ้โหเหลือจะเชื่อได้ตัวนึงตายไปดิไม่ไหมเมื่อกี้เอ้ยมาจากไหนโดนมาจากไหนวะสะดุ้งเลยเกินไปหรือเปล่าฮัลโหล ต้นซานี่สะดุ้งเลยไหนวะทางนี้มาแน่ยิงหมาไปก่อน <laughs> คนว่ากันทีหลังขอมาก่อนเฮ้ยไหนแป๊บนึงเอ้ยตัวนึงคาตานะตายไปดิเดี๋ยวมันโผล่มาไหมเอ้ยโผล่มาอีกตายไปดิโอ้โหตัวเดิมเลยตัวบนห้องเลยเอาดิเก็บสามเฮ้ย คิวเก้าเกินไปฮัลโหล เอาดิเอาดิเก็บสี่อ๋อ เหลือจะเชื่อ เกินไปเกินไปโอ้โหเรียบร้อยโดนยิงหลังเลยทุกคน อะไรครับเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้เก็บไปสี่เกือบได้ห้าทุกคนเออคือมันอาจจะได้มากกว่านั้นด้วยซ้ำนะทุกคนเออมันอาจจะได้ไหลยาวเลยก็ได้นะเพราะกระสุนปืนคิวเก้ามันเยอะ มากๆเลยนะครับผมเออปืนพกไปหนึ่งนัดไป อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกฮัลโหลเอ้ยเหมือนหลังจะมานี่ไงสองนัดไปโอ้โหตอนแรกเดินผ่านไปได้ไงวะเหลือจะเชื่อ ไหนมาไหมทางนี้ปึ๊บปึ๊บไม่มีเลยว่ะทุกคนนี่ไงคาตานะหรอไม่ดิไม่ดิเอ้ยไม่โดนเรียบร้อยตายเลยดิครับโอ้โห เม็ดแรกไม่เป็นไรไม่ต่อไปตายเลยเดียวเชียวบ้าบอโอ้โหไปปล่อยนี่ไปก่อนเลยนาปามนาปามไปข้ามโลกนาปามไปฆ่ามัน ต้นซาบอกเลยว่ามันยังเอาอะทุกคนเอ้ยมีนี่นิดเดียววิ่งไปไหนแล้ววะนี่ไงตายไปดิโอ้โหดูดูเอาทุกคนว่าปืนมันสุดคาด้านไหนนะโอ้โห มามาอยู่ไหนตายไปดีโผล่มาไหมเอ้ยตัวหนึ่งตายไปดีโอ้โหเก็บไปสามแบบชิวๆแป๊บเดียวเองเนี่ยได้สาม kill อ่ะทุกคนเออเอาสิตรงนี้วิ่งกลับมาดิวิ่งกลับมาก็ตายนะโอ้โหคนละตัวด้วยซ้ำคนละตัวซะด้วย <laughs> อะไรครับเนี่ยโอ้โหมาอยู่ไหนอยู่ไหนแป๊บนึงยึด A ก่อนผมยึด A ก่อนเลยจังหวะนี้ปึ๊บโอ้ย B B ไม่นะ B วิ่งไปเลยจังหวะนี้ได้อยู่เพื่อนยังดูได้อยู่ทุกคนมาอยู่ไหนปึ๊บไม่มีตัวเลยว่ะเฮ้ยโล่งจริงๆนะเนี่ยโอ้เกินไปหรือเปล่าเดี๋ยววะเขาไปเองแล้วโอ้โหโดนดักโอ้โหยืนดักขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> โอ้โหเข้าไปที่สะดุ้งอะเมื่อกี้บ้าบอมาแล้วต้นน้ำมาแล้วเดี๋ยวขอไปฆ่าตัวเมื่อกี้ก่อนเออขอไปฆ่าตัวเมื่อกี้ก่อนปึ๊บอ้าวตายแล้วเหรอน่าจะตายแล้วนะทุกคนเออเดี๋ยวมีตัวไหมนี่ตัวหนึ่งตัวนี้เลยตัวเมื่อกี้เลยตัวที่ดักผมเมื่อกี้เลยผมจำตัวละครได้ตายสามไปตายสามแบบเวอร์เวอร์ไปโหยึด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 ก่อนเลยยึด C ก่อนเลยมาดิมาดิไม่โผล่โผล่มาดิโผล่มาตายนะโอ้โหก็จบเกมไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สกอร์ ร้อยห้าสิบต่อเก้าสิบเอ็ดนะทุกคนเออบอกเลยนี่ดูต้นซ่าคือแบบ สุดเกินอะดูช็อตนี้เก็บไปสองตัวสามตัวแล้วแหละนี่เก็บสามแบบหล่อเท่ช็อตนี้ก็น่าจะเก็บสามใช่ไหมวะ น่าจะหรือว่าเก็บสองวะโอเคเก็บสองรู้เรื่องไปทุกคนเดี๋ยวไปดูสกอร์แล้วก็ kill ผมกันดีกว่านะครับผมไป ไปดูสกอร์แล้วก็ kill ผมกันทุกคนผมได้แต้มตั้งสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสองทุกคนโหสุดจัดเลยว่ะเฮ้ย ต้นซ่ามันสุดเกินปืนก็สุดนะทุกคนฮิวเก้าเออนี่เป็นไงล่ะ หล่อเท่เกินไปไปผมบวกเท่าไหร่ผมก็บวกไปทั้งหมดสามสิบหกนะทุกคนเออไปไปดู kill กันผมก็ได้ kill ไปทั้งหมดยี่สิบแปด kill นะทุกคนโอ้โหสุดเกินก็เป็นยังไงบ้างผมกับคลิปผมภายในวันนี้นะครับก็สำหรับผมถามว่า คิว คิว ไนน์ เล่นดีไหมมันก็อ่า ค่อนข้างเล่นได้นะทุกคนเออมันแบบอยู่ในปานกลางนะปานกลางถึงดีเลยนะผมถ้าปืนกระบอกนี้ถูก buff มานิดหน่อยเรื่องอ่า damage ระยะไกลยิงแบบแรงกว่านี้นะยิงพอๆกับตัว ซี บี อาร์ โฟร์ อ่ะทุกคนเออมันก็ บอกเลยว่าดีมากเลยนะเพราะปืนมันลั่นไวอยู่แล้วนี่อยู่แล้วระยะดีอยู่แล้วทุกคนแต่ถ้าเพิ่มลำ damage ในระยะไกลขึ้นมานิดหน่อยนะบอกเลยปืนกระบอกเนี่ยดีสุดๆอ่ะทุกคนเออเพราะว่า damage มันก็ไล่ๆกับตัว ซี บี อาร์ โฟร์ อ่ะทุกคนแต่ว่ามันก็ เวลาเรายิงอ่ะสวนกันนะทุกคนก็อาจจะอ่ายังไงทุกคนอาจจะแบบเราตายก่อนนะครับผมแต่ถ้าเราเปิดก่อนเนี่ยเราก็มีโอกาสฆ่าเขาได้ก่อนนะทุกคนเออก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับผมว่าอยากให้ผมทำปืนอะไรแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมเออ ก็ประมาณนี้นะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมไปแล้วบาย
バストメイドイン。
ฟิล
Real quick, I'ma
Pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah, I don't got.